มาคลิปนี้ครับเราไปเกาะติดดีลเจ้าปัญหากัน เรื่องราวการย้ายทีมของวิกเตอร์โยเคเรสกันครับกองหน้าที่มองว่าสมรรถนะสูงคนหนึ่งของยุโรป เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมใหญ่หลายทีม บอกกันว่าซัมเมอร์นี้เนี่ยย้ายแน่นอน แต่ทำไมตอนนี้ครับเขายังไม่ได้ไปไหนสักที ยังค้างคากับสปอร์ติ้งลิสบอนไปไล่เรียงเรื่องราวกันหน่อยครับว่ารายละเอียดเนี่ยมันยังไงกันแน่ แล้วใครที่จะมีโอกาสได้ตัวเขาไปมากที่สุดครับตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเหลือเกิน ใครจะได้ปิดดีลโยเคเลสกันนะ ชื่อของวิกเตอร์โยเคเลสครับเป็นกองหน้าที่ถูกสื่อเนี่ยพูดถึง เริ่มได้ยินกันมาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับว่าเขาเนี่ยน่าสนใจ เขาเป็นหัวหอกเชื้อสายไวกิ้ง ตัวใหญ่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรยิงถึง สี่สิบสาม ประตูจากการเล่น ห้าสิบ นัดให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับและเป็นตัวหลักในการคุมทีมของรูเบนอโมริม สัญชาตญาณเนี่ยยอดเยี่ยม เป็นกองหน้าที่ครบเครื่อง พาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดโปรตุเกสในฤดูกาลนั้นทำให้เขาเนี่ยเริ่มถูกทีมใหญ่ต่างๆในยุโรปครับเริ่มจับตามอง ฟอร์มของโยเคเลสครับรุนแรงขึ้นในฤดูกาลต่อมา วิธีการเล่นของเขาเข้ากับระบบของอาโมริมแบบสุดๆ การเป็นกองหน้าที่มีสัญชาตญาณจบสกอร์ทำประตูได้หลากหลายแบบยิงได้ทั้งสองเท้าครับ ลูกกลางอากาศก็มีประสิทธิภาพ การยิงจากนอกกรอบ และการเคลื่อนที่หาช่องในกรอบเขตโทษ เป็นสิ่งที่เขาทำได้และคุกคามคู่แข่งได้ดีเลย ไม่ใช่แค่ทักษะในฐานะกองหน้าและการเป็นเป้าเก็บบอลนะครับผมเขายังสามารถถอยลงมาเชื่อมเกม และดึงตัวประกบให้ถอยตามเขามา และสร้างพื้นที่ให้กับเพื่อนร่วมทีมเข้าไปสอดแทรกหน้าประตูได้ นี่คือลักษณะและวิธีการที่อโมริมเปลี่ยนโยเคเลสให้เป็นอาวุธหนัก เดิมทีครับเขาเคยเป็นกองหน้าดาวรุ่งที่ไบรตันเนี่ยดึงมาจากสวีเดน แต่ทว่าเขาแทรกขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้ ไปยืมตัวกับสวอนซีก็ไม่ work จนมันมาเริ่ม work สมัยที่เขาไปอยู่กับโคเวนทรีตอนนั้นเนี่ยเขาเริ่มยิงประตูได้ และมาพุ่งกระฉูดครับตอนมาอยู่สปอร์ติ้งลิสบอน ดังนั้นครับพอจะพูดได้ว่าคนที่ปั้นเขาให้เป็นแบบนี้คือรูเบนอโมริม ที่กำลังต้องการให้เขาเนี่ยมาช่วยที่แมนยูไนเต็ดเพียงแต่มันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับเพราะช่วงนี้ปีศาจแดงไม่อยู่ในกลุ่มท็อปทีม หลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาครับข่าวย้ายทีมเนี่ยสะพัดขึ้นมาอีกทันที รายงานเนี่ยบอกว่าโยเคเลสครับพร้อมจะออกจากทีมลิสบอนด้วยค่าตัวแค่ราวๆหกสิบห้า ล้านยูโรเท่านั้น ไม่ต้องจ่ายร้อยล้านตามค่าฉีกสัญญาครับนั่นทำให้หลายๆทีมตื่นตัวอย่างมากครับทั้งเชลซีอาร์เซนอลและแมนยูไนเต็ดแต่ตอนนั้นครับเชลซีกำลังดีลกับเลียมดีแลบซึ่งเมื่อปิดดีลได้เนี่ยข่าวของพวกเขากับโยเคเลสก็เริ่มเบาลงไป ขณะที่อาร์เซนอลครับเป็นทีมที่กำลังไล่ล่านักเตะกองหน้า พวกเขาขาดตัวจบสกอร์ ปัจจุบันใช้ไคฮาแวร์ตที่เหมือนเป็น false nine ทำให้มีข่าวหนักครับเชื่อว่าจะไล่ล่าตัวจบอย่างโยเคเลสเข้ามา แต่ผ่านมาสักพักใหญ่ๆครับข่าวของอาร์เซนอลกับโยเคเลสก็เงียบไป โดยที่สื่อรายงานกันว่าตอนนี้มิเกลอาร์เตต้าให้ความสนใจและพยายามทาบทามเบนจามินเชสโกของอาร์เบไลป์ซิกมากกว่าครับจนมามีข่าวว่าโยเคเลสเนี่ยก็ไม่ได้ปิดประตูการย้ายไปแมนยูเช่นกันครับ ต่อให้ไม่ได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่าเวทียุโรปใดๆก็ตามครับ มันกลายเป็นว่าเขาเนื้อหอมมากๆครับ ตอนก่อนจะปิดซีซั่นแต่เอาเข้าจริงเนี่ยพอถึงเวลาตลาดเปิดกลับไม่มีใครเข้ามาเจรจากับเขาเลย มันเป็นเพราะอะไรกันแน่ หรือว่าประตูความสามารถของเขาที่แสดงออกมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่ของจริงในสายตาทีมใหญ่ๆ มีคนพูดแบบนั้นเหมือนกันครับ เพราะเขาเล่นในลีกโปรตุเกสที่ความเข้มข้นน้อยกว่าลีกใหญ่ อย่างน้อยๆ เชสโก้ที่เล่นในเยอรมันก็ดูมีภาษีที่ดีกว่าเล็กน้อย ไม่ว่าเขาจะยิงได้แค่ ยี่สิบเอ็ด ลูกในซีซั่นนี้ก็ตาม จุดนี้ครับมีคนแย้งเช่นกันนะครับว่าโยเคเลสก็เล่นในฟุตบอลเวทียุโรปได้ดีเหมือนกันนะเขายิงได้ถึง หก ลูกจาก แปด เกม ก็ไม่ใช่จำนวนที่น้อยเช่นกัน เมื่อข่าวของเขากับแมนยูไนเต็ดหนักขึ้นครับก็เริ่มมีข้อมูลวงในออกมาบอกว่าโยเคเลสเนี่ยและเอเย่นไม่พอใจเฟเดริโก วาเลนดัสครับที่เป็นประธานสโมสรของสปอร์ติ้งลิสบอนที่ไม่รักษาสัญญาใจที่มีต่อกัน รายละเอียดเนี่ยได้เล่าว่าโยเคเลสเนี่ยฟอร์มแรงมาตั้งแต่ซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ จบฤดูกาลเขาถูกทาบทามจากหลายที่ และมีโอกาสย้ายทีม แต่ผู้อำนวยการในตอนนั้นเนี่ยฮูโกเวนาและตัวประธานเองเนี่ยขอร้องให้เขาอยู่ต่ออีกสักปีเถอะนะพร้อมกับมีสัญญาใจกันว่าจะยอมให้ย้ายทีมเมื่อได้ข้อเสนอราวๆ หกสิบห้า ล้านยูโรเข้ามา แต่กลายเป็นว่าเมื่อมีเข้ามาจริงๆ กลับไม่ยอมปล่อยตัวเขา วาลันดัสนะครับออกมาให้ข้อมูลว่าไม่มีการสัญญาใจดังกล่าวหรอก เขาแค่ตกลงว่าจะไม่เรียกเงินสูงเท่าค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อย ล้านยูโร และจะไม่รับข้อเสนอที่ต่ำขนาด หกสิบห้า ล้านยูโรแน่นอน สิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้โยเคเลสและเอเย่นเนี่ยไม่พอใจครับ ซึ่งเอเย่นก็ยืนยันด้วยว่าเขามีหลักฐานเรื่องสัญญานั้นเป็นลายลักษณ์อักษรนะ เท่ากับว่าเรื่องนี้พร้อมแตกหักโยเคเลสต้องย้ายทีมให้ได้ และก็มีรายงานจากสื่อครับที่มีความน่าเชื่อถือว่าแมนยูไนเต็ดพยายามติดต่อกับโยเคเลสอยู่ตลอดเพื่อโน้มน้าวใจ ส่วนเรื่องค่าตัวอาจจะยังไม่เคาะครับ เพราะพวกเขายังปิดดีลไบอันเอมโบโมไม่ได้ และหากปิดได้ก็อาจจะต้องขายนักเตะคนอื่นในทีมออกไปก่อน พวกเขาจึงเข้าสู่การเจรจายากครับ แต่แม้จะเป็นแบบนั้นครับ ปีศาจแดงเองก็ยังไปให้ความสนใจอูโกเอกิติเก้ของแฟรงก์เฟิร์ตอีก แม้จะมีค่าตัวถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรพร้อมกับคู่แข่งอีกเพียบ หลายคนครับก็วิเคราะห์กันว่านี่อาจจะเป็นการเล่นเกมจิตวิทยากับลิสบอน หันไปเลือกเป้าหมายอื่น เพื่อบอกว่าโกงราคามาก็แค่ไปซื้อร้านอื่นเท่านั้นเอง ซึ่งช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองครับก็ยังมีสื่อที่บอกว่าแมนยูยังคงติดต่อพูดคุยกับโยเคเลสอยู่ เพื่อพยายามโน้มน้าวใจ ก่อนจะมีรายงานจากเดอะเรคคอร์ดสื่อของโปรตุเกสนะครับที่ตามมาว่าโยเคเลสเนี่ยให้ความสำคัญกับการย้ายไปอาร์เซนอลมากกว่า เหมือนเป็นการบอกเป็นนัยๆนะครับว่าแมนยูที่เที่ยวไล่เที่ยวขื่อเนี่ยกินแห้วแต่ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงครับ ฟาบิซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังก็บอกว่าแม้ว่าโยเคเลสจะให้ความสำคัญกับอาร์เซนอลแต่เขาก็ไม่ได้ปิดประตูตายกับการย้ายไปทีมอื่น ขอพักเบรกแป๊บนะครับ ขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ ตัวเทพฟุตบอลเนี่ยมีทั้งคลิปยาวแบบนี้ครับที่มีสาระฟังสนุกนะครับผมมีคลิปกลางๆนะครับผมแล้วก็มีคลิปสั้นๆที่เป็น short เป็น reel นะครับผมให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะฝากไปกดหัวใจกันด้วยนะครับมาต่อนะครับ อย่างไรก็ตามครับ นั่นก็เพียงพอนะครับที่จะทำให้แมนยูเนี่ยตั้งคำถาม ไม่มีใจก็ไม่ต้องมาสิ นี่เป็นคำที่เห็นกันบ่อยที่สุดในโลกออนไลน์ครับ ประกอบกับโอมาเบอร์ลาดาครับ ซี อี โอ ของปีศาจแดง รวมถึงรูเบนอโมริม เคยพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบชัดเจนว่า หากจะมีนักเตะสักคนเนี่ยที่จะย้ายมาหรือไม่ย้ายมาแมนยู เพียงเพราะเรื่องโอกาสการไปเล่นแชมเปี้ยนลีก พวกเขาก็ไม่ต้องการนักเตะนั้นแต่อย่างใด ข้ามฟากไปดูอาร์เซนอลครับที่นักเตะบอกว่าให้ความสำคัญกันบ้างครับสื่อของโปรตุเกสเนี่ยรายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยเคยแย่ข้อเสนอมาให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนได้พิจารณากันแล้วตั้งแต่เปิดตลาดใหม่ๆครับโดยข้อเสนอ ห้าสิบห้าบวกสิบ ล้านยูโรแต่ก็ถูกบอกปัดกลับมาครับนั่นน่าจะเป็นที่มาของความไม่พอใจของโยเคเลสและเอเย่นที่บอกว่าทีมไม่รักษาสัญญาที่ให้ไว้ค่าตัวน่ะมาแล้วตามที่บอกแต่ก็ไม่ปล่อยในมุมของทีมเนี่ยก็มองว่าพวกเขาไม่ได้พูดไว้จริงจังแถมนักเตะที่ยิงถล่มทลายขนาด ห้าสิบสี่ ประตูในทุกรายการขนาดนี้เนี่ยใครมันจะโง่ขายแค่ หกสิบห้า ล้านยูโรเอาได้มากกว่านี้ก็ต้องเอาสิครับแต่กลายเป็นว่าไม่มีทีมไหนยอมจ่ายค่าตัวมากกว่านี้ครับแม้แต่อาร์เซนอลก็ตามจึงเป็นเหตุผลที่พวกเขาไปเดินดิวเชสโก้เชสโก้เป็นกองหน้าที่สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรแต่มีความคล่องตัวเขาเคลื่อนที่ได้ดีหาช่องได้ในการทะลวงแนวหลังของคู่แข่งเป็นกองหน้าที่เป็นสไตล์แบบ poacher เคลื่อนที่ตามช่องวิ่งให้เพื่อนแทงบอลทะลุแล้วเข้าไปจบสกอร์อาจจะพักบอลเป็นเป้าเปิดบอลเองได้บ้างเพราะตัวใหญ่แต่เขาอาจจะทำจุดนี้ไม่ดีเท่ากับโยเคเลสที่เป็นตัวเป้าอย่างไรก็ตามครับสไตล์การเล่นของเชสโก้กลับเข้ากับการเล่นของอาร์เซนอลมากกว่าโยเคเลสเป็นนักเตะที่เคลื่อนที่ลงมาเชื่อมเกมเก็บบอลแต่อาร์เซนอลไม่ต้องการนักเตะแนวนั้นครับพวกเขามีตัวเปิดป้อนจากทุกแนวทุกแดนหากได้กองหน้าที่เคลื่อนที่ดีๆก็เหมาะกับระบบทีมมากกว่าและที่สำคัญครับเชสโก้อายุแค่ ยี่สิบสอง ปีเองส่วนโยเคเลส ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วยังไงซักการลงทุนกับนักเตะที่อายุการใช้งานนานก็นับว่าดีกว่าครับทั้งฝั่งอาร์เซนอลเองก็มีรายงานว่าพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการจ่ายค่าตัวโยเคเลสมากกว่าที่เสนอให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไปแล้วมองว่านั่นคือค่าตัวที่เหมาะสมแล้วแหละกับนักเตะอายุขนาดนี้แถมเคยเล่นในอังกฤษแล้วไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ด้วยตอนนี้โยเคเลสเลยเป็นตัวเลือกรองๆไปแล้วครับสำหรับอาร์เซนอลแต่กับโยเคเลสกับยกให้อาร์เซนอลเนี่ยเป็นที่หนึ่งเรื่องมันเลยย้อนแย้งกันตรงนี้แหละและเป็นช่องให้ทีมอื่นเนี่ยเข้ามาแทรกได้ตอนนี้ยังไม่มีรายงานว่าใครเข้ามาติดต่อเพิ่มเติมครับนอกจากแมนยูไนเต็ดแต่ทว่าปีศาจแดงครับก็เอียงไปทางเอกิติเก้แล้วครับเพราะดูทรงนักเตะยังมีโอกาสที่จะย้ายมาโอลด์แทฟฟอร์ดเนื่องจากตัวเขาเนี่ยเป็นแฟนบอลของปีศาจแดงมาตั้งแต่เด็กว่ากันตามตรงครับสถานการณ์ตอนนี้ของโยเคเลสคือจนตอกแล้วครับจะไปอาร์เซนอลเขาก็ไม่เพิ่มค่าตัวให้แถมมุ่งไปที่คนอื่นแล้วอีกถ้าอยากไปจริงก็ต้องลุ้นให้อาร์เซนอลกับดิวเชสโก้เนี่ยไม่สำเร็จแล้วเอเย่นไปคุยกับทั้งสองฝ่ายในเรื่องดิวค่าตัวให้ลงตัวหรือไม่ก็ต้องไปที่ตัวเลือกรองแมนยูไนเต็ดครับกลับมาช่วยกุนซือที่ปั้นเขาขึ้นมาอย่างอาโมริมที่กำลังลำบากซึ่งเขาเองก็ไม่ได้ปิดทางเพียงแค่ไม่ได้มองไปที่ตัวเลือกหลักซึ่งก็ต้องลุ้นด้วยว่าจะจ่ายตามค่าตัวที่ลิสบอนเนี่ยต้องการไหมแมนยูพร้อมจ่ายสูงกว่าอาร์เซนอลเล็กน้อยครับแต่คงไม่สูงขนาด แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านยูโรแน่นอนครับซึ่งก็นับเป็นเรื่องยากแล้วว่าเส้นทางของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปโยเคเลสมีศักยภาพครับเขาเป็นกองหน้าที่สร้างสถิติ เอ็กซ์ จี ได้สูงแถมยังยิงได้พอๆกับ เอ็กซ์ จี ในหลายๆฤดูกาลครับนั่นหมายความว่าเขาเป็นคนหาโอกาสเก่งแถมคมมีโอกาสก็ไม่ค่อยจะทำให้เสียของนั่นคือข้อดีของเขาครับเขาอยากย้ายแน่นอนแต่พอมาถึงตรงนี้เนี่ยก็เริ่มดูไม่ออกแล้วว่าจะได้ย้ายไปไหนกันแน่ใครจะปิดดีลเขาได้เขาจะได้ย้ายไปไหนก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ความเคลื่อนไหวเขายังเป็นข่าวรายวัน ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด มันยังเป็นเกมยาว ตลาดซัมเมอร์นี้ยังอีกยาวไกล อาจจะมีตัวละครเพิ่มมาอีกในอนาคตก็ได้ครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ อย่าลืมนะครับ ตัวเทพฟุตบอลมีทั้งคลิปยาวที่มีสาระฟังสนุก มีคลิปกลางที่ก็สนุกและก็มันเหมือนกัน และก็มีคลิปสั้นที่กระชับฉับไว โดนใจทุกคนแน่นอนครับ อย่าลืมกดหัวใจให้กับทุกคลิปของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลนะฮะ วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ